เมื่อเราเข้ามาที่ Shopee แล้วนะคะ ให้กดที่ปุ่ม Seller Center ซ้ายมือได้เลยค่ะ พอเข้ามาแล้วนะคะ ให้สังเกตเมนูด้านซ้ายมือนะคะ ให้เราเลือกการตกแต่งหน้าร้านค่ะ พอกดมาแล้วนะคะ หน้าตาเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ จะมีทั้งแอปแล้วก็เว็บไซต์ ให้เรากดการตกแต่งหน้าร้านได้เลยค่ะ พอเข้ามาแล้วนะคะ หน้าตาเขาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ เราให้เราสังเกตตรงซ้ายมือก่อนนะคะ คือส่วนประกอบนะคะ ว่ามีอะไรในเฟรมบ้างนะคะ แล้วก็มีแบบค่ะ กดไปที่แบบได้เลย พอกดมาที่แบบนะคะ เขาก็จะมีแบบสำเร็จรูปให้เราเลือกใช้ได้เลยนะคะ ซึ่งแล้วแต่เราเลยนะคะ ว่า ว่าเราอยากจะเลือกใช้แบบไหนนะคะ ซึ่งน่าใช้ทุกแบบมากๆเลยนะคะ แต่เดี๋ยวหมูจะขอเลือกเป็นแบบนี้ค่ะ ถ้าเกิดเราจะใช้แม่แบบอันนี้นะคะ ก็กดใช้แม่แบบนี้ได้เลยค่ะ พอกดมาแล้วนะคะ ก็จะขึ้นหน้าตาแบบนี้เลยนะคะ ก็คือเป็นแบบที่หมูกดเลือกมาเมื่อสักครู่นี้นะคะ ทีนี้เราจะทำการเปลี่ยนรูปนะคะ ก็คลิกไปที่ภาพนะคะ แล้วก็กดไปที่สี่เหลี่ยมเล็กๆตรงนี้ได้เลยนะคะ เพื่อเป็นการเปลี่ยนรูปภาพจากแม่แบบเดิมนะคะ เราก็เลือกภาพได้เลย ทีนี้ภาพที่หมูเลือกขึ้นมานะคะ มันเป็นภาพที่ไฟล์เล็กกว่าขนาดที่เขากำหนดนะคะ เดี๋ยวจะลองให้ดูอีกครั้งนะคะ ว่าภาพที่ไฟล์เล็ก เอ่อ หรือใช้ไม่ได้ เขาจะขึ้นข้อความให้ประมาณนี้นะคะ ให้เรานะคะทำการเปลี่ยนรูปนะคะ เราจะใช้รูปอัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่งก็ได้นะคะ อ่ะหมูเปลี่ยนรูปเราเรียบร้อยค่ะ เมื่อรูปนะคะขนาดได้แล้วนะคะ ก็กดบันทึกฉบับร่างได้เลยนะคะ สำหรับปุ่มเพิ่มลิงก์สินค้านะคะ เราสามารถกดปุ่มนี้นะคะ เพื่อที่เราจะเชื่อมสินค้าเรากับรูปภาพเรานะคะ กดไปที่หน้ารายละเอียดสินค้า แล้วก็เลือกสินค้าของเราได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะ ก็กดบันทึกฉบับร่างได้เลยค่ะ ต่อมานะคะ เดี๋ยวเราจะมาต่อกันที่การทำภาพแบบบริเวณที่คลิกได้กันค่ะ สำหรับภาพตรงนี้นะคะ หมูทำเพิ่มเติมจากใน Photoshop นะคะ เพื่อที่จะทำภาพขึ้นมานะคะ เพื่อที่เราจะเอาภาพนี้นะคะ ไปใส่ในบริเวณที่คลิกได้ค่ะ เราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ วิธีการทำนะคะ ภาพภาพบริเวณที่คลิกได้นะคะ ก็คือให้เรากดไปที่ภาพนั้นนะคะ แล้วก็ทำการเปลี่ยนรูปภาพนะคะ เราก็เลือกภาพที่เราทำมาแล้วได้เลย อันนี้หมูทำจาก Photoshop แล้วเรียบร้อยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ก็กดเพิ่มแก้ไขจุดใส่ลิงก์ค่ะ ทีนี้เราจะสังเกตนะคะว่าเขามีให้เรานะคะ crop ด้วยนะคะ ก็คือให้เรา crop บริเวณที่เราจะให้ลูกค้ามาคลิกซื้อสินค้าของเรา ซึ่งคำว่าคลิกซื้อสินค้าตรงนี้ หมูทำรูปเพิ่มเติมมาจากใน Photoshop แล้วเรียบร้อยนะคะ เราก็ crop ได้เลยนะคะ เสร็จแล้วก็กด เอ่อ เพิ่มจุดใส่ลิงก์ได้เลยนะคะ แล้วก็กดหน้ารายละเอียดสินค้า แล้วก็เลือกสินค้าที่ตรงกับภาพนะคะ แล้วก็กดบันทึก แล้วก็กดบันทึกอีกครั้งค่ะ แล้วก็กดบันทึกฉบับร่างนะคะ เสร็จแล้วนะคะสำหรับภาพบริเวณที่คลิกได้ จากนั้นเราก็เลื่อนลงมาเรื่อยๆเลยนะคะ ก็จะเจออันนี้เป็นรูปภาพเดี่ยวนะคะ เราก็กดเปลี่ยนรูปได้เลย ซึ่งรูปภาพเดี่ยวนะคะ มันจะไม่สามารถใส่ลิงก์เชื่อมต่อได้นะคะ ถ้าเกิดใครอยากได้ลิงก์ที่เชื่อมต่อ ก็ให้เลือกเป็นแบบภาพบริเวณที่คลิกได้นะคะ อันนี้จะเป็นรูปภาพเดี่ยว แต่ว่าหมูจะใส่ภาพให้ดูเบื้องต้นนะคะว่าทำยังไงนะ ทีนี้ทางด้านซ้ายมือนะคะ เราสามารถหยิบเฟรมหรือว่าแบบทางด้านซ้ายมือนะคะ มาโยกใส่ในเขาเรียกว่าการตกแต่งหน้าร้านของเราก็ได้ อันนี้หมูหยิบเป็นวิดีโอมา ซึ่งวิดีโอนะคะ เขาก็จะรองรับเฉพาะ ยู อาร์ แอล ของ YouTube เท่านั้นค่ะ อันนี้นะคะก็เป็น YouTube ที่เกี่ยวกับการใส่แว่นนะคะ โครงหน้าแบบไหน ควรใส่แว่นแบบไหนนะคะ อันนี้ก็เป็นคลิปแนะนำลูกค้าที่เข้ามาซื้อแว่นตาในร้านเราได้นะคะ ก็ควรเป็นคลิป YouTube ที่เกี่ยวข้องกับสินค้าของเราด้วยนะคะ เดี๋ยวหมูนะคะจะลองทำภาพแบบบริเวณที่คลิกได้ให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ ให้เรากดไปที่ภาพค่ะ แล้วก็ทำการเปลี่ยนรูปภาพได้เลยนะคะ โดยการที่เราคลิกนะคะที่ปุ่มสี่เหลี่ยมด้านล่างตรงนี้ขวามือตรงนี้ได้เลย แล้วก็ทำการเลือกรูปภาพนะคะ ซึ่งรูปภาพหมูก็ทำมาใน Photoshop แล้วเรียบร้อยนะคะ ก็คือเพิ่มคำว่าคลิกซื้อสินค้าค่ะ จากนั้นกดแก้ไขจุดใส่ลิงก์นะคะ แล้วก็กลับมาสู่หน้านี้ค่ะ เราก็ทำการครอปตรงนี้ได้เลยนะคะ ว่าเราจะให้ถึงบริเวณไหนนะคะ เสร็จแล้วก็กดเพิ่มจุดใส่ลิงก์นะคะ กดหน้ารายละเอียดสินค้า แล้วก็เลือกสินค้าให้ตรงกับภาพ จากนั้นกดบันทึกค่ะ แล้วก็กดบันทึกฉบับร่างอีกครั้งนะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ ทีนี้ส่วนต่างๆนะคะ เราสามารถหยิบเข้าหยิบออกได้เลยแล้วแต่เราเลยนะคะ ตรงนี้นะคะ เราสามารถลองเล่นดูได้เลย คือรับรองว่าแต่งเพลินแต่งสนุกมากๆค่ะ รับรองว่าแบบทุกคนจะต้องแบบเพลินแน่นอนอะนะคะอ่ะทีนี้อย่างตรงนี้หมูก็แบบหยิบตรงนี้เข้าหยิบตรงนี้ออกมาได้นะคะ แล้วแต่เราเลยว่าเราจะตกแต่งหน้าร้านใน Shopee ของเราแบบไหนนะคะ อย่างเดี๋ยวหมูจะลองเอาภาพเดี่ยวมาอีกสักอันนึง หมูก็หยิบภาพเดี่ยวมาแทรกตรงนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ขอเพิ่มภาพอีกสักภาพนึง อันนี้ก็แล้วแต่เราเลยนะคะ ว่าเราจะเอาแม่แบบอันไหนทำยังไงตกแต่งยังไงแล้วแต่เราเลย อันนี้หมูลองทำให้ดูนะคะ อันนี้ก็จะเป็นภาพเดี่ยวแบบปกตินะคะ ก็เสร็จแล้วก็กดบันทึกแค่นี้เองนะคะพอเราแต่งเสร็จแล้วนะคะ ก็กดบันทึกฉบับร่างได้เลยนะคะ พอเรากดบันทึกฉบับร่างแล้วนะคะ ให้กดเผยแพร่ทันทีอีกครั้งหนึ่งค่ะ เราก็กดปุ่มยืนยันได้เลยนะคะ ตรงนี้ เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ เผยแพร่เรียบร้อยแล้ว แต่ว่าอันนี้นะคะ เป็นการเผยแพร่ผ่านทางแอป หรือว่าผ่านทางโทรศัพท์เท่านั้นนะคะ ทีนี้เราจะทำการตกแต่งเมื่อกี้นี้นะคะ แล้วให้เผยแพร่ไปทางเว็บไซต์ด้วยนะคะ เราก็จะกดไปที่ปุ่ม เอ่อ เผยแพร่ทางเว็บไซต์ด้วยนะคะ คลิกได้เลยที่ปุ่มนี้ค่ะ คลิกไปเลย เสร็จแล้วนะคะ ก็กดให้เผยแพร่ไปยังเว็บไซต์อีกครั้งหนึ่งค่ะ ที่ มุมด้านล่างขวามือได้เลยนะคะ คลิกได้เลยค่ะ ตรงนี้เลย เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ อันนี้ก็คือเผยแพร่ทั้งทางโทรศัพท์มือถือ แล้วก็ทางเว็บไซต์ทางคอมพิวเตอร์เสร็จแล้วเรียบร้อยค่ะ จากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองนะคะ เข้าร้านของเราดูกันค่ะ แล้วก็มาเช็คหน้าร้านของเรานะคะ ว่าเป็น เป็นไปอย่างที่เราตกแต่งไปเมื่อสักครู่นี้ไหมนะคะ เราก็ search หาชื่อร้านเราได้เลยนะคะ มาแล้วค่ะ หน้าร้านของเรานะคะ ที่เราตกแต่งกันไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ เป็นแบบนี้เลยจำภาพนี้กันได้ไหมเอ่ยนะคะ ก็คือภาพบริเวณที่คลิกได้นะ ถ้าเกิดสังเกตนะคะ จะเห็นว่าถ้าเราเอาเมาส์ไปวางนะคะ ในจุดที่เรา crop เอาไว้นะคะ เมาส์ตรงนี้จะกลายเป็นรูปมือค่ะ เพื่อให้ลูกค้ากดคลิกซื้อสินค้าค่ะ เมื่อลูกค้าคลิกซื้อสินค้าแล้วนะคะ เขาก็จะนำมาสู่หน้ารายละเอียดการซื้อสินค้านะคะ เพื่อให้ลูกค้าทำการซื้อสินค้าของเรานะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ลิงก์ตรงนี้นะคะ ก็ควรเชื่อมโยง เชื่อมต่อเป็นภาพเดียวกันกับภาพเมื่อสักครู่นี้เนาะ ก็คือภาพนี้นั่นเองนะคะ สินค้าแล้วก็ภาพที่ให้ลูกค้าคลิกเข้าไปควรเป็นภาพเดียวกันสินค้าเดียวกันเนาะ ทีนี้เดี๋ยวเราลองมาดูรายละเอียดส่วนอื่นๆกันบ้าง อันนี้นะคะก็เป็นคลิป YouTube นะคะ ที่เราแปะลิงก์ไปนะคะ ก็จะขึ้นอยู่หน้าแรกแบบนี้เลย นะคะ แล้วก็อันนี้อีกอันเหมือนกันนะคะ ที่เราทำภาพแบบบริเวณที่คลิกได้เนาะ เราก็ลองกดคลิกเข้าไปเลยนะคะ เช่นเดียวกันเลยค่ะ พอเรากดคลิกซื้อสินค้านะคะ ก็จะขึ้นสินค้าที่เราดูเมื่อสักครู่นี้นะคะ ก็จะเป็นรายละเอียดสินค้าชิ้นเดียวกันนะคะ อันนี้ก็ถือว่าแบบดีมากๆ ตอบโจทย์มากๆ คือเรียกว่าเข้าถึงลูกค้าได้ง่าย แล้วก็ลูกค้าค้นหาหรือว่าดูสินค้าของเราได้ง่ายมากขึ้นนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ เดี๋ยวเราจะมาแบบลองไล่ดูภาพภาพรวมนะคะ ทั้งหมดที่เราทำไปเมื่อสักครู่นี้ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับบนเว็บไซต์นะคะ ซึ่งหมูเชื่อว่าใครที่ตกแต่งหน้าร้านบน Shopee แล้วนะคะ จะต้องสนุกแล้วก็เพลิดเพลินอย่างแน่นอนค่ะ เพราะว่าเขามีลูกเล่นแล้วก็มีรูปแบบให้ให้เราเล่นหลายอย่างเลย ก็ลองไปแต่งกันดูได้นะคะ มันเสมือนเป็นการว่าเราสร้างเว็บไซต์ของตัวเองเลยล่ะค่ะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะไปลองดูหน้าร้านของเรานะคะ บนมือถือกันบ้างนะคะ ว่าเป็นยังไงค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็มาดูหน้าร้านของเราบนมือถือกันบ้างนะคะ ทีนี้เราลองกดคลิกซื้อสินค้าดูบ้างนะคะ ก็เข้าสู่หน้าสินค้าเหมือนกับในคอมเลยนะคะ ทีนี้เราก็ลองเลื่อนๆดูนะคะ ภาพรวมนะคะ ที่เราได้ตกแต่งกันไปนะคะ ระหว่างในทางเว็บไซต์กับในกับทางมือถือนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับทางมือถือ จากในคลิปนะคะ เราจะทำการเปลี่ยนภาพข้างบนหรือว่าภาพส่วนบนนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าทำกันยังไงนะคะ เดิมเราเข้าเมนูการตกแต่งหน้าร้านใช่ไหมเอ่ย แต่ถ้าเกิดเราจะเปลี่ยนภาพส่วนบนนะคะ ให้เรานะคะเลือกเป็นเมนูรายละเอียดสินค้าค่ะ พอกดมาแล้วนะคะ เขาก็จะขึ้นหน้าตาแบบนี้ให้เราเปลี่ยนภาพหน้าปกของเราได้เลยนะคะ อันนี้หมูจะลองเอาเป็นภาพที่หมูแบบมีอยู่นะคะ อันนี้ก็เป็นภาพตัวอย่างแล้วกันเนาะ ก็เขาก็จะให้เราขอบเลือกไซส์นะคะ ไซส์จะเป็นประมาณนี้ เราก็เปลี่ยนภาพหน้าปกได้เลยนะคะ แล้วก็ทำการใส่ รายละเอียดสินค้าเพิ่มเติม ใส่อัปโหลดรูปภาพเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ถ้าเกิดเราตกแต่งร้านนะคะ เขาขึ้นอะไรมาให้เราทำ เราทำให้หมดเลย ร้านออกมา ร้านของเราออกมานะคะ จะได้ดูสวยนะคะ อันนี้หมูก็ลองใส่ รายละเอียดสินค้าให้กับทุกคนดูนะคะ ว่าใส่ไปแล้วก็จะประมาณนี้นะคะ พอเราใส่เสร็จแล้วนะคะ จากนั้นก็ให้กดบันทึกได้เลยค่ะ ทีนี้นะคะ เดี๋ยวเราลองมาเช็คหน้าร้านของเราบนเว็บไซต์กันอีกครั้งนะคะ หลังจากที่เราเปลี่ยนภาพข้างบนกันแล้ว ทีนี้นะคะ ภาพก็เปลี่ยนแล้วเรียบร้อยเป็นรูปแว่นที่เราเลือกไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ เปลี่ยนแล้วเรียบร้อยค่ะ ทีนี้เดี๋ยวเราลองมาดูทางโทรศัพท์กันบ้างนะคะว่าเป็นยังไงนะคะ อันนี้ก็คือภาพรวมบนเว็บไซต์นะคะ เรามาดูกันในมือถืออีกครั้งหนึ่งนะคะ ภาพหน้าปกก็เปลี่ยนแล้วเรียบร้อยนะคะ เป็นรูปแว่นนะคะ ก็ส่วนรายละเอียดสินค้านะคะ เราก็สามารถไปกดเพิ่มเติมเปลี่ยนภาพโปรไฟล์ได้เลยนะคะสำหรับใครที่เป็นแม่ค้าออนไลน์มือมือใหม่หรือว่าใครที่เพิ่งเปิดร้านนะคะ ก็ไปเปลี่ยนรูปกันได้ไปแต่งหน้าร้านกันได้เพิ่มเติมได้เลย หน้าร้านของเราก็จะประมาณนี้นะคะ ส่วนใครนะคะอยากดูรายละเอียดเกี่ยวกับ Shopee เพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถไปดูคลิปย้อนหลังตรงนี้ได้เลยนะคะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบายค่ะ